ของพี่คือทุเรียน
ของผมคือ กางเกง
ใส่ให้พี่ดูหน่อย
ใส่เลยเหรอ
อืม
มัน ลำบากไปนึง
ซิปมันเบาแปลกๆเหมือนไม่น่าใช่
ไอตีเปลือกให้ดูหน่อยดิ
ฟังนะ
อืม ถือว่าใกล้เคียง
แน่นแน่นแน่นถอดกางเกงมาสะบัดได้ปะ มีกุกกิ๊กกุกกิ๊ก
ทุเรียนไม่มีกลิ่น
กำลังฮิต ไม่ค่อย
มันดมได้ป่ะพี่ดมได้ป่ะ
เอาแค่ผิวเผินนะ
เต็มปอดนะ
เอาเต็มปอดเหรอ
ได้ยินเงี้ยอย่างเงี้ย ให้ดมไปแล้ว
ไม่รู้พันอะไรกูมึนแล้วนะตอนนี้เอาแบบว่าปล่อยลงพื้นได้ปะปล่อยลงพื้น ไปแล้วเหรอ
รสชาติเป็นไง
ยังไม่ได้ชิมนะ
อ่าชิมแล้วบอกรสชาติได้ป่ะ บอกรสชาติด้วย
อืม
หวานยัง
ใช่ป่ะมันเหมือนมีซิปมีอะไรด้วยกระเป๋าเป้อะกระเป๋าสะพายอะ
อ่า
เฮ้ยมันชอบพกไอ้ป่ามา
ผมพี่นัทรองเท้าอ่ะ ใช่
ไม่รู้วันนี้
เอา
ตอบเสร็จแล้ว
เฉลยเลย
มึงจะให้กูกินน้ำเหี้ยอะไรเนี่ยสัส